สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเนื้อหาสาระวันนี้นะครับเกี่ยวกับ iPhone นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า iPhone นะครับเมื่อแบตเตอรี่ของเรานะครับออยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการหรือว่าแจ้งเตือนนะครับเมื่อแบตเตอรี่ของเราใกล้หมดนะครับให้มันแจ้งเตือนออกมาเป็นคำพูดนะครับแล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับว่าจะเป็นคำพูดแบบไหนนะครับเช่นนะครับถ้าผมชาร์จแบต iPhone ของผมนะครับชาร์จแบต iPhone ของผมนะครับเมื่อแบต iPhone ของผมเต็มนะครับหรือว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้มันแจ้งเตือนผมนะครับว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับหรือนะครับถ้าแบตเตอรี่ของผมนะครับน้อยกว่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและผมต้องการที่จะชาร์จแบตต้องการที่จะให้มันแจ้งเตือนนะครับว่าให้ไปชาร์จแบตได้แล้วนะครับเช่นนะครับผมต้องการให้มันแจ้งเตือนว่าไปชาร์จแบตได้แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เช่นกันนะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่ของเรานะครับเท่ากับนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นนะครับเราต้องการที่จะชาร์จแบตนะครับให้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเรารีบที่จะไปที่อื่นนะครับและเรา ต้องการมันได้ตามที่เราต้องการเช่นต้องการให้มันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ให้มันแจ้งเตือนนะครับเมื่อชาร์จแบตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้มันบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของคุณ ได้ตามเกณฑ์หรือว่าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้มันแจ้งเตือนแบบนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับโอเคทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีแจ้งเตือนนะครับเมื่อระดับแบตเตอรี่ของเรานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับเดี๋ยวผมขออัดหน้าจอมือถือเครื่องนี้ขึ้นมาสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำใน iPhone เครื่องนี้ให้ดูนะครับสักครู่ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมเปิดอัดหน้าจอ iPhone เครื่องนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็ให้เราครับไปที่คำสั่งลัดเลยนะครับจากนั้นนะครับมาที่คำว่าการทำงานอัตโนมัตินะครับที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยสร้างคำสั่งลัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมีเครื่องหมายบวกด้านบนด้านขวามือนะครับแต่ถ้าเคยถ้าใครนะครับยังไม่เคยสร้างคำสั่งลัดเลยนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาเหมือนผมเลยนะครับก็ให้กดตามผมได้เลยการทำงานอัตโนมัตินะครับส่วนใครที่เคยสร้างคำสั่งลัดไว้แล้วครับก็กดบวกนะครับเพิ่มแล้วก็กดการสร้างคำสั่งลัดอัตโนมัตินะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่าระดับแบตเตอรี่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาเลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับเช่นนะครับมันจะมีให้เลือกสามอย่างนะครับเช่นนะครับถ้าเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราเลือกได้จากตรงนี้นะครับถ้าเท่ากับตามที่เราต้องการนะครับก็ให้มันแจ้งเตือนตามคำพูดตามที่เราต้องการนะครับหรือนะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือตามที่เราต้องการก็ให้มันแจ้งตามที่เราต้องการหรือว่าน้อยกว่า ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ให้มันแจ้งเตือนตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำทั้ง สาม แบบให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เช่นนะครับ ผมจะเริ่มจากน้อยกว่านะครับ เช่นนะครับแบตเตอรี่ของผมนะครับ ผมตั้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มันนะครับอ่า แจ้งเตือนผมนะครับ ให้ไปชาร์จแบตทันทีนะครับ ก็พอเลือก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จนะครับ ผมก็เลือกคำตรงนี้นะครับด้วยครับ สั่งทำงานทันทีนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกคำว่าอ่านออกเสียงข้อความนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับใส่ข้อความตามที่เราต้องการเลยนะครับ เช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าของผมเมื่อแบตเมื่อระดับแบตเตอรี่ของผมนะครับ ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มันแจ้งเตือนของผมว่านะครับ ไปนะครับ ไปชาร์จนะครับ ไปนะครับ ไปชาร์จนะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่ ได้แล้วนะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้ว ไปชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้ว ค่ะนะครับ เอาค่ะด้วยสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีลูกศรตรงนี้ครับ เรากดดูได้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วได้นะครับ เพิ่มระดับเสียงได้ ผมกดเพิ่มระดับเสียงเป็นร้อยเลยนะครับ ให้มันเสียงดังไปเลย แล้วก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอาเสียงพูดแบบไหน ผมเอาเป็น Siri สองนะครับ เสียงสองนี่แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับลองนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้นะครับ อ่ะกด save ตรงนี้ครับ ก็กดลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับผมอัดหน้าจอเสียงอยู่นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงตามที่ผมกดเล่นนะครับ แต่ถ้าอันนี้ผมอัดหน้าจออยู่มันเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ ก็ลองกดฟังเสียงดูก็จะเห็นเสียงตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเป็นเสียงแบบไหนนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ของผมนะครับ น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะไปบอก มันก็จะจะมีเสียงนะครับ แจ้งเตือนผมว่าไปชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วค่ะ เป็นเสียง Siri สองด้วยนะครับ เป็นเสียง Siri นะครับ เสียง Siri เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ เสร็จจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วนะครับ ถ้าผมต้องการเพิ่มคำสั่งเสียงเพิ่มไปอีกนะครับ ผมเพิ่มไปเลยนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ผมจะเอาทั้งสามแบบเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ระดับแบตเตอรี่นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วผมก็ไปที่ ถ้าเกิดว่า อ่ะ ผมชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ผมชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมแล้วก็กดคำสั่งทันทีนะครับ ได้มากกว่านะครับ ได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านออกเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ บอกว่าแบตเตอรี่ของคุณนะครับ อ่ะ ผมบอกว่า ผมจะบอกว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ชาร์จนะครับ นะครับ ชาร์จใกล้เต็มแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าชาร์จ ใกล้เต็มแล้วนะครับ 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 ประมาณนี้อ่ะใกล้เต็มแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ผมก็จะได้สองคำสั่งแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมตั้งไปเลยนะครับ ตั้งนะครับ ไปที่ระดับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ไปที่ระดับแบตเตอรี่ใหม่ ปึ้งเข้าไปนะครับ ผมก็ตั้งไว้นะครับว่าถ้าแบตเตอรี่ของผมนะครับ สั่งงานทันทีนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ของผมนะครับ อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มันแจ้งเตือนของผมนะครับ ว่าแบตเตอรี่นะครับเต็มแล้วนะครับ ผมก็ตั้งไว้ แบตเตอรี่ของผมเต็มแล้วนะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ผมตั้งนะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะนะครับ อ่าสวยสวยไปด้วยนะครับนะคะนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครนะครับว่าจะเลือกเสียงพูดแบบไหน ผมชอบเป็นเสียง Siri สองนะครับ ผมรู้สึกมันดีมาก แล้วก็เพิ่มเสียงสุดเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้โอเค ประมาณนี้ครับ เมื่อแบตเตอรี่ของเรานะครับ ถึงตามที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเราตามที่เสียงที่เราต้องตามที่เสียงที่เราใส่ไปเลยนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ของผมยังไม่นี่เลยนะครับ เพราะแบตเตอรี่ของผมยังดีเลย เวลาที่จะให้มันลดก็ลดกว่าจะลดนานมาก กว่าจะเพิ่มก็เพิ่มนานมาก ก็ถือว่าแบตเตอรี่ของผมสุขภาพโอเคเลยล่ะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการตั้งเสียงดูนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับว่าอ่ามันได้เสียงมันนะครับได้ตามที่เราต้องการหรือไม่หรือไม่ตามที่เราต้องการก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมทำดูแล้วนะครับ ก็ได้เสียงตามที่เราตามที่ต้องการเลยนะครับ ก็อ่าไม่ยากนะครับง่ายๆเลย เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะ ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ของระดับแบตเตอรี่ของเรานะครับ ใกล้จะหมดนะครับ หรือว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ หรือว่าชาร์จตามที่เรากำหนดแล้ว เราก็สามารถที่จะมีการแจ้งเตือนออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มาแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตามที่เราระดับแบตเตอรี่ของเรานะครับ ก็ ถ้ามันมีเสียงเตือนหน่อยนะครับ มีการแจ้งเตือนหน่อย มันก็น่าจะดีนะครับสำ สำหรับการใช้งานเนาะ โอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ เพื่อที่ผมนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปดีๆต่อไป นำสาระดีๆ นำความรู้ดีๆนะครับ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ